สวัสดีค่ะ เชฟมด The Best Bakery สอนสร้างธุรกิจขนมค่ะ วันนี้นะคะมดจะมาสอนวิธีละลายช็อกโกแลตไปใช้งานแบบง่ายๆ แนะนำกันที่ สอง วิธีค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ ซื้อช็อกโกแลตมาเป็นแบบแท่งหรือแบบบาร์ก็ให้หั่นให้ละเอียดก่อนค่ะ แต่ถ้าใครซื้อมาเป็นแบบเม็ดเล็กๆแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย จากนั้นนะคะ ก็นำไปใส่ภาชนะที่ทนความร้อนแล้วก็นำไปตุ๋นค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วก็หมั่นคนอยู่สม่ำเสมอค่ะ หลังจากส่วนผสมละลายไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ยกช็อกโกแลตนะคะ ออกจากความร้อน จากนั้นเมื่อช็อกโกแลตละลายได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เราก็นำมาคนต่อด้านนอกค่ะ วิธีการละลายช็อกโกแลตเนี่ยไม่ควรทำให้ช็อกโกแลตร้อนเกิน ห้าสิบ องศานะคะ ไม่งั้นช็อกโกแลตจะเสียไป ก่อนนำไปใช้งานนะคะ ก็ควรลดอุณหภูมิของช็อกโกแลตให้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสก่อนด้วยที่จะนำไปใช้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งค่ะ นำเข้าไมโครเวฟนะ ที่ไฟ หกร้อย วัตต์ แล้วก็หมั่นคนนะคะ เวฟแค่ครั้งละ สี่สิบ วินาที คนจนเกือบละลาย แล้วก็ทำแบบวิธีเดียวกันเลยค่ะ วิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ช็อกโกแลตได้ถูกต้องแล้ว